พี่ครับพี่ครับขอสอบถามนะครับพี่ครับพี่คนไทยครับ
ไปไกลๆดิสลิม
โอ้ ไม่ดูเสื้อตัวเองเลย
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งความแตกแยกแตกนอกหรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
สวัสดีครับผม มายเมทเนท นะครับ วันพ่อวันที่สำคัญมากใกล้จะถึงแล้ว และผมอยากจะรู้ว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงมากขนาดนี้ วันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์คนแปลกหน้า และเราจะหาคำตอบกันว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงมาก พร้อมไหมไป
โอ้พี่ชายแต่งตัวดูดีมากเลยอ่ะโอ้เสื้อสวยมากครับ
สวัสดีครับผม My Mate Nate ครับผม My Mate Nate
สุดยอดครับสุดยอดครับ เอาทำไมดอกกุหลาบมันดำขนาดนั้นนะ
อันนี้ไม่ครับอันนี้ไม่ ผมขอสอบถามได้ไหมครับ
ครับครับ
ผมอยากรู้ว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงครับ
สักครู่นะ ทำไมคนไทยถึงรักในหลวงเหรอ ผมไม่รู้แต่ผมก็รักในหลวงเหมือนกัน
โอ้ แล้วถ้าเกิดสมมติ ให้เลือกระหว่างดูหนังกับยืนตรงในโรงหนังนี่พี่จะเลือกอะไรครับ
ผมยอมยืนดูเพลงสรรเสริญพระบารมี ระดับภาพ High Definition 4,000 นะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงยังได้เลยครับ
โอ้โหมันคืออะไร
ผมยอมจ่ายตัว
มีข้อแนะนำให้โรงหนังเพิ่มหรือลดเวลาเพลงสรรเสริญพระบารมีไหมครับ
มีครับผมแนะนำให้เพิ่มเต็มเวลาเลยครับจนกว่าจะพอใจ
แล้วหนังนี่ไม่ดูเหรอครับไปดูหนัง
ก็มีตัวแยกครับใครอยากฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีก็เป็นตัวแยกไปครับ มีเบาะนุ่มๆด้วย
พี่ครับพี่ครับพี่คนไทยไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไม่ใช่คนไทย
อ๋อ ผมสวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับพอดีผมอยากจะรู้ว่า
เดี๋ยวคุณผมเพิ่งสังเกตคุณไม่ค่อยเหมือน My Mate Nate เลย
ทำไมคนไทยถึงรักในหลวงล่ะครับผมอยากจะรู้
ผมไม่ใช่คนไทยครับไอไม่ใช่คนไทยไอไม่รู้เลย I don't know I don't know
แสดงว่าคุณไม่รักในหลวงใช่ไหมครับ
ผมรักผมไม่รู้แล้วอะ
อุ้ย
ทำไมพ่อใส่
เฮ้ย
โอ้ย
มาเป็นคู่เลยเป็นคนที่รักพ่อไง
ว่าชลียลมพรว่ะไอ้สัส
ก้มกราบเลยนะครับก้มกราบเลยไอ้พวกรักพ่อ
ไปเป็นแม่บ้านแต่เมื่อไหร่วะ
ยืน
ครับ
ยืนเลย
ภูมิพลครับ
ว่าไงนะ
ขอสอบถามนะครับพี่หัวเหลือง
โอ้ยอยากเย็ดหีภูมิพล
โอ้ พี่ครับพี่ครับขอสอบถามนะครับพี่ครับพี่คนไทยครับ
ครีม ไปไกลๆดิสลิม
โอ้ ไม่ดูเสื้อตัวเองเลย เอาพี่ครับผมขอสอบถามนะครับผมคือ My Mate Nate ครับ My Mate Nate
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาผมสอบถามนะครับ
โอ้ยไปนอนใน My Mate Nate
เอาผมสอบถามนะครับว่า
ถามอีครีม ถามอีครีม
ขอสอบถามนะครับว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงล่ะครับ
อยากเย็ดตูดภูมิพล
ไปละไปละ
เนี่ยเขาใส่แต่ไวท์ฟอร์เดสอ่ะ
โอ้ยพี่ทำไมตัวเหลืองอย่างนั้นอ่ะ
เราก็รักพ่อเหมือนกันไง
โอ้ขอสอบถามได้ไหมครับว่าทำไมคนไทยถึงต้องรักในหลวงล่ะครับ
เขาทำความดีให้ประชาชนให้ประเทศชาติ
ความดีนี่คือขอตัวอย่างสักหนึ่งอันครับ
ของรอไหนครับ ถ้าคนปัจจุบันไม่มีเลย
กระต่ายตัวสีดำเว้ยดูไงก็ดู
บุรีผมบอก
โยมทูตครับผมขอสอบถามอะไรหน่อยครับ
ขอรับได้ป่ะ
สอบถามว่า คุณโยมทูตได้เอาในหลวงลงไปอยู่ด้วยไหมครับหรือว่าคุณในหลวงไปอยู่ข้างบนครับ
เอายัดเงินไว้ก่อนตายผมเลยเอาลงมาไม่ได้
โอ้โห ยัดเงินไว้ด้วยแสดงว่าเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมครับเป็นคนบนฟ้าเหรอครับ
ตอนนี้ยังอยู่ข้างบนอยู่ครับ
อ๋อ แล้วเขาจะได้ลงไปหาคุณยมทูตไหมครับ
อะไรนะครับ
แล้วเขาจะได้ลงไปหาคุณยมทูตไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนผมจะดึงลงมาให้ได้เลย
โอ้โหฝากหน่อยนะครับ
ครับผมได้เลย
ตัวเขียวครับพี่ตัวเขียวครับ
ครับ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 
ขอดูเสื้อด้านในได้ไหมครับทำไมมันสีเหลืองอ่ะพี่ใช่พวกเดียวผมไหมครับ
ใช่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 
อ๋อข้างในนี่เปิดออกมานี่ปั่นพ่อของผมไหมครับ
ใช่
โอ้ถึงตัวจะเขียวแต่ใจสีเหลืองผมไม่ชอบพี่จริงๆพี่นี่ เจริญขึ้นนะครับเนี่ย
นะว่านายกเราดีปะ
อ๋อนายกเราเน่ะเหรอครับก็ดีสิครับ เอาพี่ พี่ นะ
อะไรอ่ะ
แล้วพี่ว่านายกของเราดีไหมครับ
มายเมทเนทมายเมทเนท
ดีมากมากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาไม่เด่นมาไม่เด่นเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
FC FC
โอ้โอ้
มายเมทเนทมายเมทเนท
ใช่ปะ
เอ้ย
ชีวิตรถโต
โอ้
โดดโต๊ะเลย
นี่แหละคนดีของประเทศชาติ ถ้าเกิดเราใส่เสื้อนี้กันทั้งประเทศนะ คนทั้งโลกก็จะยอมรับเรา เราจะเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลก ถ้าเกิดเราใส่เสื้อนี้กันทุกคน
ดีนะลงทัน
อ๋อครับผม
รู้ไหมการใส่เสื้อเหลืองอ่ะมันจะทำให้เราสามารถสะท้อนรังสีแสง จากดวงอาทิตย์ออกไปนอกโลกได้ทำให้โลกเราเย็นขึ้นนะ โลกเราจะร้อนน้อยลง ถ้าเกิดเราใส่เสื้อเหลืองกันทุกคนอ่ะ
โอ้นายนี่มันคิดถูกจริง
พี่สลีม FC ป่ะ
อะไรคือสริมล่ะครับ ผมเพิ่งมาอยู่เมืองไทย ผมไม่รู้เลย
ตัวละครใน ROV ครับตัวละครใน ROV
อ๋อ ตัวที่มันกระโดดได้
ๆสลีมสลีม
อุ้ย
หน้าหีด้วย
อุ้ย I have CPU
เอาอยู่นี่ด้วย
I have CPU
เอ้ย ร้านขายข้าวสาร ร้านขายข้าวสาร ขอซื้อข้าวหนะครับ หิวมากเลยครับ
ฉันมี
ขอซื้อข้าวหน่อย
ขายค่ะข้าวสารถุงละ299ค่ะ
I have หอมมะลิ
I have rice I have rice
โอ้อยากกินเนื้อ อยากกินเนื้อ อยากกินเนื้อวัว
อะไรครับ
ขอกินเนื้อวัวได้ไหมครับ ผมชอบมาก อร่อยอร่อยลิ้นวัวอร่อยอร่อย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับดูโอ้โหกะเพราเนื้อวัวอร่อยอร่อย
นมวัว
กะเพราเนื้อวัวอร่อยอร่อย ขอได้ไหมครับ ผมขอชีวิตพี่ได้ไหมครับ ถือว่าให้ผมนะครับ
อยากกินเนื้อสลิมอะครับ
โอ้ย โอ้อยากกินนะครับ ถ้าเกิดกินเนื้อสลิมเราจะโง่ดักดานนะครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชอบกินของหวานไหมครับ
ชอบครับ
เอาสลิมสักถ้วยไหมครับ ชอบไหมครับสลิม
ฮะไม่ชอบครับ
เอ้ยทำไมไม่ชอบครับทำไม
ไม่ชอบครับ ไม่ชอบ
เอาสลิมผิดตรงไหนครับทำไมถึงไม่ชอบ
ผิดครับผิดครับ
ผิดที่อะไรครับ
ผิดที่เป็นสลิมครับ
<laughs>